เขี่ยเริ่มเกมก่อนนะครับนครศรีมานะครับปกเกล้าให้มาครับอ่าโรดิโกโรดิโกว่าไงจะให้เปล่าลองยิงเองเลยครับโอ้โหแต่ว่าไปตรงตัว
นี่ดูภาพช้าครั้งจังหวะที่โรดิโก้พลิกไปยิงเองด้วยซ้ายครับ ระยะประมาณยี่สิบห้าหลาครับแต่ว่าแหมบอลมันแรงก็จริงครับแต่ว่าตรงตัว ทางด้านของกำพลนะครับ
มีพลวัตบังอาหารบีบอยู่แล้วหนีพลวัตมาได้ลองยิงเลยครับลูกติดเท้าหรือเปล่าหรือบิดมากเกินไปครับลูกยิงของเรนอซัมเซา
นี่ครับจังหวะ ลุยมาจากริมเส้นด้านซ้ายครับแล้วก็เลี้ยงตัดเข้าในครับ ยิงแล้วก็เหมือนบอลมันบดพื้นครับแล้วก็ ไม่ได้ลุ้นเลยครับออกไปเยอะครับ เพื่อนก็รออยู่ตรงหน้าปากประตูสองคนครับแต่ว่า
ขึ้นมาเปิดเข้ากลางอีกครั้งหนึ่งแตะแล้วชิปมาให้ จะไปได้ไหมครับปัจจุบันยิงเลยครับลูกนี้เข้าออกมาโอ้โห ไปกระแทกเสานะครับลูกยิงชลบุรี โรดิโกโรดิโกให้สวยมาที่เรนโดเรนโดแหวกเข้ามาแต่ว่าอ้าว พอเสียการครองบอลแล้วไปเตะเข้าไม่ได้ครับเรนโดอัสซัมเซา
กลายเป็นฟาวล์ของเลโดไปครับ เนี่ยครับจังหวะลุยเข้ามาแล้วก็ พลิวัตนี่บังได้เลยครับแล้วก็ นี่จังหวะที่ ลินเดมันเนี่ยชิปให้ทักบาจูมี่ครับ หลอกแล้วก็ยิงเร็วเสาแรกนะครับแต่ว่าบอลนี่ไปชนเสาครับผ่านมือชนินไปแล้วครับนี่ครับ หลอกหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิง เกือบได้ประตูครับจังหวะนี้นครราชสีมา
ยกสวยครับแล้วว่าไงต้องยิงเลยครับวันนี้แล้วลองซัดดูดูโอ้โหชนเสาอีก ลูกยิงของเรามาชมคู่ของเรานะครับที่ ชลบุรีสเตเดียมนะครับ มีพลวัตบีบอยู่นะครับอัสซัมเซาว่าไงครับจะเปิดได้ไหมเปิดเข้ามาได้ลูกนี้มงเข้าไปเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากลูกโขกนี่ครับของ
ก็เป็นจังหวะบุกครั้งแรกของครึ่งแรกใน ช่วงไม่กี่นาทีแรกครับของชลบุรีแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำเลยครับ จังหวะที่กองหลังของทางนครราชสีมาก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันครับเนี่ยครับบอลมาจาก โรดิโก้ครับออกมาที่เรนโดนะครับทางด้านซ้ายแล้วก็เรนโดหาจังหวะ เลี้ยงบอลแล้วก็เปิดด้วยซ้ายครับบอลเนี่ยไปทางเสาสองครับ โขกเต็มหัวเลยครับทางด้านของปริญญาบงซ่าครับ ประลองเนี่ยประกบอยู่ทางด้านหลังครับแต่ว่าเนี่ยครับมาไม่ทันครับ เหินขึ้นมาหม่งคนเดียวเลยครับปินามงซาแล้วก็เป็นประตูที่ห้าของเขาในฤดูกาลนี้แล้วด้วยครับ
แน่นแล้วนะครับคือถือว่าทำงานการทำงานของทางโยสิตนั้นใช้ได้ ไม่ยิงไกลนะครับทาง โรดิโกเวจิเรโอบอลโด่งข้ามคานนี่สวยครับแล้วโดนเสียบด้านหลังผู้สินให้ลูกได้เปรียบครับหลุดขึ้นมาแล้วว่าไงครับหลุดขึ้นมาแล้วจะยิงยิงเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ การตัดสินใจของผู้สินครั้งนี้ถือว่าตัดสินใจถูกต้องนะครับเพราะว่าไปโดนทำฟาวล์นะครับเป็นชนัทพลครับไปโดนทำฟาวล์ด้านหลังครับโดยอดุลนะครับด้านของทักบาจูมี่ดูครับ
นี่ครับดูจังหวะที่ชนะพลเนี่ยเหมือนจะถูกทำฟาวล์ไปแล้วแต่ว่าผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบครับลินมันตักต่อมาให้ทักบาจูมี่หลุดเข้าไปอาศัยความแข็งแกร่งครับเบียดกับกองหลังชลบุรีแล้วก็ ยิงลอดผ่านตัวของชนินเข้าไปครับนี่ครับ แข็งแรงมากครับทางบาจูมี่สองคนนี้เอาไม่อยู่ครับ แล้วก็ยิงลอดขาของชนินเข้าไปครับนี่ครับ นี่ครับทั้งคิมจองพิวแล้วก็ อลงกรณ์เนี่ยเอาไม่อยู่ครับจังหวะนี้หืม
เอาเลยครับโรดิโก้เวเจโรให้มา เลนโด เลนโดยิงได้นะครับตรงนี้เลนโดยิงเองเลยตรงนี้แต่ว่า ยิงเบาเกินไปครับไปตรงตัวผู้รักษาประตูอีกจนได้
พยายามจะ หาจังหวะยิงเองครับเนี่ยครับแต่ว่าบอลเบาแล้วก็ตก
ครับให้มาที่เลนมันแต่ว่าเลนมันตอนนี้มีส่วนมากเลยครับเลนมันว่าไงครับเท้าซ้ายด้วยเลนมันตากเข้ามาลูกนี้ขึ้นมาโหม่งโอ้โห แต่ว่ากดไม่ลงนะครับโดมินิกอดิเยีย
นี่ครับอย่าให้บอลได้เข้าเท้าซ้ายของเลนมันครับวางลูกนี้แม่นยำทีเดียวครับ จังหวะโหม่งนี่มันคุมทิศทางบอลไม่ค่อยดีครับ มีอลงกรณ์เนี่ยมากระโดดขวางไว้ด้วยครับทำให้เสียจังหวะนิดนึงครับอดิเยียเลยโหม่งออกไปครับ
วันนี้แฟนบอลของนครศรีมามาสด้า เอฟ ซี เนี่ย เอาหลุดเข้ามาโอ้โหไปแตะอก ลูกนี้ถ้ามงไปนี่น่าจะเป็นประตูมากกว่านะครับโอ้โหนี่เหมือนไปแตะอกนะครับไปแตะอกก็เหมือนกับคืนผู้รักษาประตูไปเลยดูครับ
เนี่ยจังหวะวางยาวของอดุลครับ บอลเนี่ย มันสองจิตสองใจครับโรดิโก้จะหม่งหรือว่าจะพักอกไปยิงครับกายหม่งครับ
โอ้ยมงนะโอ้
เพราะว่า
พลิกเลยครับ กำแพงสี่คนปั่นเข้ามาลูกนี้เบาเกินครับสะกิดกำแพงนิดนึง
ระยะยังไกลเกินไปครับ ยิงก็ ลูกไม่ค่อยแรงแล้วก็ติดกำแพงด้วยครับ
ระวันประโคนลงมา ทิ้งยาวขึ้นมาลูกนี้จะได้มงไว้มงเลยแต่ว่าเซฟเอาไว้ได้ครับ ตามไปซ้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าคว้าบอลจากเท้าเลยนะครับกำพล โอ้ ลูกนี้ครับดูกดลงพื้นครับ
ถือว่าหม่งได้ดีแล้วครับแต่ว่า กำพลนี่ยังผวาไปคว้าไว้ได้ครับนี่ครับ
เบิ้ลต่อมาให้อดุลอดุลเอาบอลลงสวยครับแต่แล้วลองยิงเองเลยครับแต่ว่าบทเกินนะครับตรงนี้เสา ปั่นเข้ามาแต่ว่าแต่ว่ากำพลออกไปทุบได้ยิงสวนชิปโอ้โหแต่ว่าชิปแรงเกินไปครับตรงนี้คือจะชิปให้ข้ามเลยครับแล้วก่อนจะมาเสียบใต้คานครับแต่ว่าไป อ่าครับพลิกเข้ามาสวยมากครับโรดิโก้แล้วให้แตะแล้วต้องยิงลูกนี้อือหือ ลองปั่นดูแต่ว่า ก็ยังไม่เข้ากรอบอยู่ดีครับวันนี้
นี่ครับจังหวะทำชิ่งกันของ ปกเกล้าแล้วก็คิมจองพิวมงคืนมาให้โรดิโก้ครับ แปรแต่ว่าเน้น ให้เข้ามุมมากเกินไปครับบอลเลยออกไปด้วยครับ
อ่าลงมาจะ เอาลืมเดี๋ยวก่อน ก็ยังเก็บได้ครับจ่ายทะลุช่องขึ้นมาให้กับนูรูแล้วเปิดยิงเลยครับแต่ว่า ตำแหน่ง ยังเยี่ยมนะครับกำพลนะครับโอ้โหปิดมุมหมดเลยครับ
นี่ครับเลี้ยงมาแล้วลื่นไปจังหวะนึง อยู่ดีก็ล้มไปครับแต่ว่ายังลุกขึ้นมา ส่งต่อบอลให้เพื่อนแล้วก็ โรดิโก้จ่ายให้นูรูแล้วยิงเร็วทันทีครับแต่ว่า เขาปิดมุมอยู่แล้วครับทางกำพล
เก็บบอลได้สุโชคให้มาที่โรดิโก้ โรดิโก้ปานเข้ามาคำพลเอาไปคว้าโดนชนนะครับผู้ตัดสินเป่าไปแล้ว โดนกระแทกครับโดนกระแทก
ไม่ได้นะครับ มีพบไปกระแทกกำพลก่อนแล้วนะครับ นี่ครับจังหวะเปิดเข้าไปของโรดิโก้ครับ ไม่ล้ำหน้าครับแต่ว่าเหมือนไปขวางทางเล่นของของกำพลก่อนครับ
เจอกันนี่เป็นหนที่สี่แล้วนะครับชลบุรีนั้นยังไม่สามารถเอาชนะนครศรีได้เลยนะครับวันนี้เล่นกันที่บ้านนะครับที่ชลบุรีสเตเดียมชลบุรี เอฟ ซี หนึ่งนะครับนครมามัสดาครับ